เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับบ้านสภาพดีทำเลดีด้วยติดถนนถึง2ด้านเลยครับ ด้านหน้าเป็นถนนลาดยางเปิดร้านค้าร้านขายของได้สบายมีผู้คนสัญจรผ่านกันไปมาครับเพิ่มการมองเห็นได้ดีเลยทีเดียว อยู่อาศัยก็เหมาะนะครับติดถนนใหญ่เดินทางสะดวกสบายครับไม่ต้องเข้าซอยลึก ได้ทั้งอยู่อาศัยได้ทั้งค้าขายตัวบ้านสภาพดีนะครับกว้างๆ นะครับ มี2หลังนะครับแปลงนี้บนเนื้อที่62ตารางวา และเนื้อที่72ตารางวาครับขายในราคา 1,550,000 บาท ติดถนนดำในหมู่บ้านครับแปลงนี้สวยๆเลยใกล้โรงเรียนหนองแกใกล้บ้านหนองจาน ใกล้สหสินปอแชร์ครับใกล้ตลาดมีเพื่อนบ้านนะครับบรรยากาศดีภายในก็สภาพดีครับ ปัดกวาดแล้วเขาอยู่ได้เลยไม่ทรุดโทรม มีพื้นที่เหลือหน้าบ้านครับทำสนามหญ้าหน้าบ้านดัดแปลงเป็นร้านค้าได้โรงจอดรถก็ทำให้พร้อมพื้นที่เหลือรอบบ้านเลยครับ พื้นที่กว้างขวาง ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อโดยตรงได้ ทางเราเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจติดต่อโดยตรงได้เลย เอกสารโฉนดพร้อมโอนนะครับอย่างนี้ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ในอำเภอเมืองครับใกล้ตลาดใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ราคาสุดคุ้มเลยเดียวบ้านพร้อมอยู่ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ